มีคำสองคำที่ หลายคนชอบนะ ปรารถนา คือคำว่ารู้ใจ หลายคนอยากจะ มีคนรู้ใจ มีเพื่อนที่รู้ใจ มีคนรักหรือแฟนที่รู้ใจ มีลูกน้องนะที่รู้ใจ เพราะว่าถ้า มีคนรู้ใจ อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะ ชีวิตมันก็จะมีความสุขราบรื่น ได้รับสิ่งที่ น่าพึงพอใจ นอกจากคนรู้ใจแล้วนะ หลายคนก็อยากจะรู้ใจคนอื่นด้วย อยากจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะ เพราะว่า อาจจะได้ เกี่ยวข้องกับเขาได้ถูกต้อง หรือว่า จะได้รู้ว่าควรจะ ปฏิบัติต่อเขาอย่างไร แต่เมื่อคนรู้ใจนะหรือว่าไปรู้ใจคนอื่นเนี่ยนะมัน ไม่ดีเท่ากับการรู้ใจตัวเองนะ การที่ เราจะ มีคนรู้ใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย บางที นะ ไปควานหา ตลอดชีวิตก็อาจจะ ไม่ได้เจอคนรู้ใจเลยก็ได้ และการที่จะไปรู้ใจคนอื่นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แล้วก็ทำได้ยากด้วยนะถ้าไม่มีเจโตปริยญาณนะหรือว่าญาณพิเศษเนี่ย มันก็ยากนะที่จะรู้ใจคนอื่น และไปรู้ใจเขาเนี่ย บางทีก็ทำให้เราทุกข์นะเช่นรู้ว่าขณะนี้เขาไม่ชอบหน้าเราเขาไม่พอใจเราเขากำลังนินทาเราอยู่ในใจ ไม่มีประโยชน์ ในส่วนคนรู้ใจก็หาได้ยาก มันจะง่ายกว่านะถ้าว่าเรา เพียรพยายามที่จะรู้ใจตัวเอง การรู้ใจตัวเองนี่มันง่ายกว่าการไปรู้ใจคนอื่นนะ และมันก็ง่ายกว่าการที่จะมี หรือได้คนรู้ใจมาอยู่เคียงข้างเรา และยิ่งกว่านั้นคือมันมีประโยชน์ด้วย อย่าไปแสวงหาคนรู้ใจเลยนะหรืออย่าไป ดิ้นรนที่จะไปรู้ใจคนอื่น มารู้ใจตัวเองดีกว่า เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะการรู้ใจตัวเอง รู้ใจตัวเองนี่หมายความว่ายังไงนะก็หมายความว่า เรา รู้ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอย่างไร หรือว่ารู้ทันความคิดที่มันผุดขึ้นมาในใจ ในความคิดนี่มันอยู่ในหัวเราแท้ๆความรู้สึกมันก็ อยู่ในใจเราแท้ๆมันอยู่ใกล้มากเลย แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้ และพอไม่รู้เข้าเนี่ย ก็กลายเป็นว่าถูกมันครอบงำ นะถูกความคิดลากจูง ลองสังเกตดูเรา คิดตะพึดตะพือ แต่กลับไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ บ่อยครั้งเนี่ยนะ เรา คิดไปเป็นเรื่องเป็นราวยาวเหยียด แล้วพอกลับมารู้ตัว ก็กลับสงสัยว่าเมื่อกี้คิดอะไรอยู่ นะเป็นไหม นะคิดเป็นเรื่องเป็นราวยาวเหยียดแล้วก็รู้สึกมันซะด้วยนะ ขณะที่เดินจงกรมก็ดีขณะที่สร้างจังหวะก็ดีแล้วพอกลับมารู้ตัว มันสงสัยขึ้นมาเลยเมื่อกี้คิดอะไรนะพยายามย้อนสืบสาว ว่ากำลังคิดเมื่อกี้คิดอะไรนะมันกลับนึกไม่ออกนะว่าคิดอะไร แล้วหลายคนก็ไม่ได้พอก็รู้สึกหงุดหงิดนะพยายามที่จะขุดคุยให้ได้ว่าเมื่อกี้คิดอะไรคิดอะไรแม่ แต่มันจำไม่ได้ อันนี้เราหลงคิดแล้ว คิดยืดยาวแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไร และพอไม่รู้ว่าคิดอะไรเนี่ยนะ บางทีก็ปล่อยความคิดนี่มัน เล่นงานเราจน นอนไม่หลับหรือว่า กลัดกลุ้มใจ อารมณ์ก็เหมือนกันนะอารมณ์เนี่ย โกรธก็ดีเศร้าก็ดีเครียดก็ดีกลัวก็ดีเนี่ย ทั้งที่ มันทำให้เราแย่ ทำให้เราหดหู่ ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ย แต่คนจำนวนมากเนี่ยไม่รู้นะว่าตอนนี้ตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ โกรธก็ไม่รู้ว่าโกรธนะกลัวก็ไม่รู้ว่ากลัว เพราะขณะที่โกรธเนี่ยใจมันนึกถึงแต่การจะตอบโต้การแก้แค้นการ เล่นงานเขา จิตมันเรียกว่าส่งออกนอก ไปอยู่กับการวางแผนหรือไปจดจ่ออยู่กับคนนั้นคนนี้ที่กำลัง ต่อว่าเรา ทั้งที่ความโกรธมันเผาลนใจนี่แต่กลับไม่รู้ แม้แต่ความโกรธเลยนะแม้แต่ความเบื่อความเซ็งเนี่ย อารมณ์อ่อนๆเนี่ย เกิดขึ้นกับใคร บางทีเขาก็ไม่รู้นะ บางครั้งอาตมาก็ถาม โยมนะ ที่มาหาว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไร หลายคนตอบไม่ได้นะ พยายามควานเข้าไปหาว่าเรารู้สึกอย่างไร บางทีควานหายังไม่เจอเลย ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีแต่ว่า ไม่สังเกตมัน ไม่ใช่แต่อารมณ์อย่างเดียวนะ แม้กระทั่งความทุกข์ใจเวลามันมีความปวดความเมื่อย หลายคนเนี่ยเวลานั่งนานๆแล้วปวดเมื่อย แต่เขาไม่ค่อยสังเกตนะมันนอกจากความปวดความเมื่อย ที่กายหรือที่เท้าแล้วเนี่ยมันมีความทุกข์ที่ใจด้วย ถามเขาว่าตอนนี้ทุกข์ไหมทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร หรือทุกข์ที่ไหนบอก ทุกข์เพราะปวดทุกข์เพราะเมื่อยทุกข์ที่ กายทุกข์ที่เท้า ทุกข์ที่หลังมันปวดมันเมื่อย แล้วใจทุกข์ไหม บางคนยังงงเลยนะใจมันทุกข์เหรอ ทั้งที่ในขณะนั้นเนี่ยใจมันก็บ่นนะโอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกสักทีเมื่อไหร่จะเลิกสักทีปวดเหลือเกิน ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำเต็มทีแล้ว ใจมันบ่นเงี้ยนะ แสดงว่าใจมันทุกข์ แต่ไม่รู้นะเจ้าตัวไม่รู้ว่าใจมันทุกข์รู้แต่ว่ากายทุกข์หลังปวด นะเท้าเมื่อย หรือว่าขา เป็นเหน็บนะ อันนี้ก็ คืออาการการที่ไม่รู้ใจนะ ไม่รู้ใจ และพอไม่รู้ใจไม่รู้ความคิดไม่รู้อารมณ์เนี่ยมันก็ เข้ามาเล่นงานเรา และหลายคนแม้กระทั่งมาปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการรู้ใจ เวลามาปฏิบัติก็คิดอยากแต่ หาทาง ดับความคิด พยายามกำจัดความคิด คิดแต่ว่าหรือว่าปรารถนาแต่ว่าเนี่ยจะทำไงไม่ให้ความคิดมันเกิดขึ้น ทุกข์เหลือเกินความคิดฟุ้งซ่านเยอะมาก มาปฏิบัติเพื่อจะได้ ให้ความคิดมันหมดไป มันจะได้สงบนะ ไม่สนใจที่จะ ฝึกให้รู้ทันความคิด หรือว่าให้รู้ทันอารมณ์ตรงนี้มันสำคัญกว่านะ เป็นเพราะว่าไปตั้ง ความคิด เอาไว้ผิดนะ ไปตั้งความปรารถนาที่มันผิดนะไม่ถูกต้อง ก็คือว่าเนี่ยปฏิบัติแล้วจะได้ไม่มีความคิด มันจะได้สงบ ความคิดนี่มันเป็นธรรมดานะที่มันจะเกิดขึ้นในใจเรา ถ้าเราคิดจะไป จัดการกับความคิดให้มันดับไปให้มันหมดไปเนี่ย อันนี้แสดงว่า ตั้งความหวังนะ ผิดแล้วล่ะ วางใจผิดแล้ว หลวงปู่ดูลย์ตุโลนี่ท่านพูดย้ำเตือนลูกศิษย์นะว่าเนี่ย ไอ้ความคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดามันเกิดขึ้นอยู่เสมอ นะ ห้ามไม่ได้ เหมือนกับลมหายใจ การปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มุ่งเพื่อดับความคิด การปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มุ่งเพื่อดับความคิดนะ เอาแค่ว่าเนี่ย พอจิตมันนึกคิดปรุงแต่งก็รู้ทันมัน นะ อย่าไปฝันทั้งที่ตื่นคือหลงคิดโดยไม่รู้ตัว เท่านี้ก็พอแล้ว นะนักปฏิบัติจำนวนมากเนี่ยนะมาปฏิบัติเพื่อจะได้ ให้ความคิดมันหมดไป นะหมายถึงความคิดฟุ้งซ่านนะ แต่ไม่ได้สนใจที่จะรู้ทันความคิด และพอจะพยายามดับความคิด พยายามกดข่มความคิดเนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นมาเครียด ก่อนจะเครียดมันก็เกิดความหงุดหงิดไม่พอใจที่มันมีความคิดเยอะ หลายคนทำด้วยความทุกข์เพราะว่าความคิดมันเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน นะ แล้วก็ไปคิดว่าตัวเองทุกข์เพราะความคิดฟุ้งซ่าน ที่จริงทุกข์เพราะวางใจไม่ถูกต่างหาก คือไป รังเกียจมัน พอรังเกียจแล้วก็พยายามผลักไสมัน แล้วพอพยายามผลักไสแล้วเนี่ยนะ แค่เนี่ยมันก็ทุกข์แล้วล่ะ ความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อจิตมันดิ้นนะดิ้นเพื่อจะเอาก็ดีดิ้นเพื่อผลักไสก็ดี สิ่งที่ผลักไสเนี่ยไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่อาการผลักไสต่างหากที่ทำให้เราทุกข์ นะความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่เพราะเราไม่ชอบมัน เราไปพยายามผลักไสมัน เราไม่เลยรู้ที่จะ ดูมันเฉยๆหรือว่ารู้ซื่อๆ แค่รู้ทันมันก็พอละนะ แค่รู้ทันมันก็พอละไม่ว่า สิ่งนั้นมันจะเป็นความคิดหรืออารมณ์ เพราะแค่รู้ทันเนี่ยมันก็จะดับมันก็จะจางหายไปเอง เพราะว่าความคิดหรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะความหลง นะอันนี้ได้พูดไปแล้วเมื่อวานซืน แต่พอเรารู้ทันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็เรียกว่าความรู้ตัวกลับมา ความรู้ตัวกลับมา ความหลงหายไปมันก็ ความคิดและอารมณ์ที่ปรุงแต่งมันก็ ดับไปด้วย ให้เราฝึกนะให้เรามาให้ความสำคัญกับการมารู้ใจ มากกว่าการไปควบคุม จิตใจ การปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อ ควบคุมความคิดหรืออารมณ์ แต่เพื่อรักษาใจไม่ให้ความคิดมาควบคุมเรา ความคิดมันจะเกิดขึ้นก็เกิดไปแต่มันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้ เพราะว่า ใจเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้เห็นนะไม่เข้าไปเป็น มันเป็นการรู้แบบรู้ซื่อๆไม่ได้รู้แบบผลักไส ความคิดฟุ้งซ่านไม่ได้เป็นเหตุ ให้เกิดความทุกข์ใจ แต่เป็นเพราะการไปผลักไสมันต่างหาก ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา งั้นถ้าเราฝึกให้เป็นผู้ รู้ผู้เห็นหรือว่ารู้ซื่อๆเนี่ยนะ ไม่ต้องผลักไสมันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันไม่ต้องเอาอะไรกับมัน ให้ดูมันเฉยๆเนี่ย มันไม่ทุกข์หรอกนะ แต่เพราะพยายามไปผลักไสกดข่ม หรือ เป็นเพราะมีความอยากให้ใจมันสงบปลอดจากความคิด ไอ้ตรงนี้แหละที่ มันทำให้ทุกข์เพราะมันเป็น ความคิดที่สวนทางความเป็นจริง เพราะจิตเนี่ยมันก็ ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลามันก็ที่หลวงปู่ดูลบอกว่ามันก็ลมหายใจเลยทีเดียว ไอ้ความคิดปรุงแต่งเนี่ย นะเกี่ยวข้องกับมันให้ถูกนะก็คือแค่ดูมันเฉยๆ แค่รู้เฉยๆเนี่ย นอกจากคำว่ารู้ใจคำหนึ่งนะที่ มีความหมายกับพวกเรามากคือว่าถูกใจเนี่ย นอกจากอยากได้คนรู้ใจ อยากได้ เพื่อนที่รู้ใจแล้วเนี่ยเราก็อยากจะได้สิ่งถูกใจ อาหารที่ถูกใจ อากาศที่ถูกใจเสื้อผ้าที่ถูกใจ คำพูดที่ถูกใจ การงานที่ถูกใจสารพัด เราก็โหยหาปรารถนาสิ่งเหล่านี้ แต่ที่จริงไอ้ความโหยหาสิ่งเหล่านี้แหละที่มันเป็นเหตุให้เราทุกข์ เพราะว่าธรรมดา เป็นธรรมดาที่เราจะเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจ ในชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าเราจะร่ำรวยเก่ง มีอำนาจแค่ไหนก็จะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย นะ ปัญหาจริงๆเนี่ยนะมันเกิดขึ้นจากการที่เรา ปรารถนาสิ่งถูกใจ และลึกลงไปกว่านั้นน่ะก็คือการที่เรา วางใจไม่ถูก นะกับสิ่งต่างๆอะไรก็ตามนะถ้าเราวางใจไม่ถูกนะ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจเราได้ง่ายๆ แล้วก็เลยเกิดความทุกข์ตามมา เช่นเสียงดังเนี่ยนะเสียงดังหลายคนก็รู้สึก มันไม่ถูกใจเลยนะเวลาเจอเสียงดังเนี่ย ยิ่งมาภาวนาด้วยแล้วเนี่ย แต่ที่จริงเนี่ยเสียงดังไม่ใช่ปัญหานะปัญหาอยู่ที่เราวางใจไม่ถูก ก็คือไปพยายามผลักไสมัน ความรู้สึกไม่ชอบความรู้สึกเป็นลบกับมันเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่ทำให้ทุกข์ นะนอกจากความรู้สึกเป็นลบกับเสียงในหัว ทำให้เราทุกข์แล้วเนี่ยความรู้สึก หรือการวางใจไม่ถูกนะเป็นลบกับเสียงที่อยู่รอบตัวเราก็ทำให้เราทุกข์เหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นไปคิดว่าเป็นเพราะเสียงต่างหาก มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงพ่อชาท่านได้ไป นิมนต์ไปแสดงธรรมที่ประเทศอังกฤษ ตอนนั้นก็มีหลวงพ่อสุเมโธแล้วก็ลูกศิษย์ฝรั่งเนี่ย อีกรูปสองรูปตามไปด้วยเจ้าภาพก็ให้ท่าน พำนักอยู่ที่วิหารกลางกรุงลอนดอน วิหารแฮมสเตด ละแวกนั้นเนี่ยมันก็มีผับมีบาร์กลางค่ำกลางคืนก็มีการเล่นดนตรี มีการร้องรำทำเพลงกัน เสียงก็ดังนะ เสียงก็ดังไปถึง วิหาร ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ หลวงพ่อเนี่ย พาพระและโยมเนี่ยทำสมาธิ40 นาที มีค่ำหนึ่งเนี่ยเสียงดังเนี่ยจนกระทั่งพระหลายรูปโยมหลายคนนั่งสมาธิไม่เป็นสุขเลย แต่หลวงพ่อชาท่านนั่งนิ่ง เหมือนกับไม่ได้ยินอะไรเลย พอนั่งสมาธิเสร็จก็มีโยมคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อ แล้วก็มาขอโทษนะขอโทษที่เสียงดนตรีรบกวน การนั่งสมาธิ หลวงพ่อท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าเนี่ยโยมไปคิดว่าเสียงดนตรีรบกวนเรา ที่จริงเราต่างหากที่ไปรบกวนเสียงดนตรี นะ ท่านกำลังบอกว่าเนี่ยที่โยมทุกข์กันเนี่ยนะ ก็เพราะใจเนี่ยมันไปทะเลาะกับเสียง เสียงมันก็ดังของมันอย่างนั้นเป็นธรรมดา แต่เป็นเพราะใจเราต่างหากที่ไปทะเลาะ ใจเรารู้สึกลบกับเสียงนั้น มีอาการผลักไสต่อเสียงนั้น ถ้าแค่รู้ซื่อๆรู้เฉยๆว่าได้ยินเสียงมากระทบหู แต่ไม่ไปสนใจมันหรือไม่ไปผลักไสมัน มันจะหงุดหงิดนะมันจะทุกข์ไหม ไอ้ความทุกข์เนี่ยนะ ความทุกข์ใจเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่มีอะไร กระทบ กับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงรอบตัวหรือว่าเสียงในหัว แต่มันเกิดจากการวางใจที่ผิดนะคือไปผลักไสมัน เสียงก็เลยกลายเป็นเสียงที่ไม่ถูกใจ นะเพราะเราวางใจไม่ถูก แต่ถ้าวางใจถูกนะ เสือมันก็ทำอะไรไม่ได้ หน้าที่ผลักไสนี่เพราะอะไรเพราะรู้สึกลบกับมัน พอเรารู้สึกลบเนี่ยนะ มันก็เป็นธรรมดาที่ต้องผลักไส เหมือนกับอากาศหนาวเนี่ยนะ ที่จริงช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยได้หนาวมากแต่สำหรับหลายคนมันก็ยังหนาวอยู่ ความหนาวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใจเป็นทุกข์นะ มันก็แค่ทำให้กายหนาว แต่ใจไม่ได้หนาวหรือใจเป็นทุกข์ด้วยแต่พอใจผลักไสเข้า ความทุกข์ใจเกิดขึ้นเลย หลายคนเนี่ยไม่ได้แค่หนาวกายนั้นแต่มันทุกข์ใจด้วย แต่ไม่รู้รู้แต่ว่ากายมันหนาวกายมันหนาวรู้แต่ว่า มันทุกข์กาย แต่มองไม่เห็น ว่าใจก็เป็นทุกข์ และที่ใจเป็นทุกข์เพราะใจมันผลักไส และที่ใจผลักไสเพราะใจมันรู้สึกลบกับมัน กับอากาศหนาว แต่ลองปรับ ความรู้สึกให้เป็นบวกดู หรือลองมองดูว่าอากาศหนาวก็ดีนะมาฝึกให้เรา อดทนมาฝึกให้เรา ได้เจริญสติได้ไม่เพียงแค่รู้กายนะแต่ว่าได้มารู้ใจรู้เวทนาด้วย ถ้าเรามองบวกคือมองว่าอากาศหนาวมีประโยชน์อย่างไรนะ ไอ้ความรู้สึกผลักไสมันก็ไม่เกิดขึ้นพอความรู้สึกผลักไสไม่เกิดขึ้น ความทุกข์ใจมันก็ไม่ปรากฏ ไอ้ความทุกข์ใจเนี่ย นะลองมองดูดีๆนะ มันเกิดจากการที่ผลักไสและผลักไสเพราะมันเห็นแต่ ด้านลบของมัน แต่พอเรานะลองมองมันเป็นบวก สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะที่เคยรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจเราเนี่ย มันก็หายไปเลย ในสายพุทธกาลนะมี พระรูปหนึ่งที่ชื่อพระปุณณะ พระปุณณะจะไป มาลาพระเจ้าเพื่อจะไป กลับไปเมืองสุนาปรันตะ พระเจ้าก็ทักท้วงว่า คนสุนาปรันตะนี่เขาดุร้ายนะ ถ้าเขาด่าว่าท่านท่านจะคิดอย่างไรพระปุณณะก็ตอบว่า ถ้าเขาด่าว่าก็ดี ที่เขาไม่มาทุบตี เอาแล้วถ้าเขาทุบตีท่านท่านจะคิดอย่างไร ก็มาทุบตีก็ดีที่เขาไม่เอาไม้มาฟาด แล้วถ้าเขาเอาไม้มาฟาดท่านจะคิดอย่างไร เขาไม่มาฟาดก็ดีที่เขาไม่เอาก้อนหินมาขว้าง แล้วถ้าเขาเอาก้อนหินมาขว้างท่านจะคิดอย่างไร ก็ก้อนหินมาขว้างก็ดีที่เขาไม่เอาศาสตราหรือเอาของแหลมมาแทง พระเจ้าก็ถามต่อไปว่าแล้วถ้าเอาของแหลมมาแทงท่านจะคิดอย่างไร ก็ของแหลมมาแทงก็ดีที่เขาไม่ฆ่าให้ตาย นะพระเจ้าก็ตรัสถามตัวว่าต่อไปว่าเนี่ยถ้าเขาท่าท่านให้ตายท่านจะคิดอย่างไร พระพุทธก็ตอบว่าคนบางคนเนี่ยอยากจะตายต้องไปขวนขวายหามีดหรือต้องไป จ้างคนให้มาฆ่าตัวเอง แต่ถ้ามีคนมา จะมา ฆ่า ตัวท่านนะ ก็ดีก็คือไม่เหนื่อย คือท่าน มองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยดีไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับท่านก็ทำให้ท่านทุกข์ไม่ได้ อันนี้เรียกว่าเป็นการมองบวก ก็ทำให้ อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันไม่มีว่า ทำให้เป็นทุกข์หรือทำให้ไม่ถูกใจ มองบวกยังหมายความว่า รู้จัก มองเห็นสิ่งดีๆที่มันอยู่ข้างหน้า นะ หลายคนเนี่ยมีความทุกข์เพราะว่าไปเห็นแต่ไปรับรู้แต่สิ่งที่ไม่ดี ทั้งที่สิ่งดีๆมันก็ปรากฏหรือมันก็แสดงตัวอยู่ มีนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยขนาดไปถึงน้ำตกไนแอการานะโอ้น้ำตกไนแอการานี่ มันสวยงามมากอาตมาไม่เคยไปนะแต่ ดูจากภาพเนี่ย แต่บางคนนะก็ยังหงุดหงิดนะ เป็นทุกข์ ทั้งที่อยู่ต่อหน้าน้ำตกไนแอการาที่สวยงาม เพราะอะไรนะ เพราะไปจดจ่ออยู่กับ นักท่องเที่ยวจีนบางคนเนี่ย ที่มาเป็นกลุ่มแล้วก็ส่งเสียงดัง ภาพที่สวยงามปรากฏอยู่ข้างหน้านะ ไม่สนใจแต่ไปสนใจไอ้เสียง ลงเล้งนะที่อยู่ข้างๆการไปสนใจเสียงลงเล้งเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะแทนที่จะไป ซึมซับชื่นชมกับภาพทิวทัศน์ที่งดงามเนี่ยอันนี้เรียกว่ามองลบนะ แต่คนมองบวกเนี่ยเขาจะสนใจกับภาพที่สวยงามที่อยู่ข้างหน้าไอ้เสียง ที่ ระคายหูเนี่ยเขาก็ไม่สนใจ ถ้ารู้จักมองบวกแบบนี้เนี่ยนะ มันก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ เรียกว่าสิ่งที่ถูกใจ แต่พอมองลบเนี่ยมันก็จะพบมันก็จะรู้สึกหรือรับรู้แต่สิ่งที่ไม่ถูกใจ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะก็ใจก็เป็นทุกข์ งั้นถ้าเราพิจารณาดูดีๆนะความทุกข์ใจ ที่เกิดขึ้นหรือว่าการที่หลายคนชอบบ่นว่าเนี่ยเจอแต่สิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยนะ เอาเข้าจริงมันเป็นเพราะเราวางใจไม่ถูก ถ้าวางใจถูกนะ มันไม่มีนะความทุกข์ใจ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้น หรือว่ารู้จักหาประโยชน์จากมันได้หรืออย่างน้อยๆเนี่ย ใจก็ไม่เป็นทุกข์เพราะไม่ไปดิ้นรนผลักไสมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ การรู้จัก ฝึกจิต เพื่อวางใจให้ถูกเนี่ยนะมันเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ใช่แต่การ รู้ซื่อๆรู้ทันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ไปผลักไสมัน หรือว่า รู้จักมองบวก นะมองเห็นด้านดีของมันเห็นประโยชน์ของมัน ที่สำคัญอย่างนึงคือการที่เรา นะ ไม่ไป ยึดติดถือมั่นกับสิ่งต่างๆเป็นเพราะเรายึดติดถือมั่นนะ ในสิ่งต่างๆเช่นยึดว่าให้มันเที่ยง หรือยึดว่ามันต้องเป็นสุข มันต้องดีเนี่ยอันนี้คือตัวการสำคัญเลยนะที่ทำให้เราทุกข์ใจ สภาพความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรามันไม่ถูกใจเราเพราะว่ามัน เริ่มเหี่ยวมันเริ่มย่นผลเริ่มผมเริ่มงอก ที่จริงอาการเหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้ทุกข์ใจนะแต่ที่ทุกข์ใจเพราะเราไปยึดไปหวัง ให้มันเที่ยง ที่มันเคยสาวเคยหนุ่มก็อยากจะให้มันสาวหนุ่มไปตลอดกาล แต่พอมันแปรเปลี่ยนไป ใจจึงเป็นทุกข์ ความแปรเปลี่ยนไม่ทำให้เป็นทุกข์นะ แต่การไปยึดมั่น หรือคาดหวังไม่ให้มันแปรเปลี่ยนไปต่างหากอันนี้เป็นตัวการที่ทำให้เราทุกข์ใจ สิ่งต่างๆรอบตัวก็เหมือนกันนะ มันก็แปรเปลี่ยนไปตามสภาพของมันไปตามธรรมดาของมัน มันไม่ทำให้เราทุกข์ใจแต่ที่ทุกข์ใจเพราะเราไปคาดหวัง ให้มันเที่ยงให้มันเป็นสุขหรือคาดหวังว่า ให้มันถูกใจเรา การปรารถนาสิ่ง ต่างๆปรารถนาให้มันถูกใจเราเนี่ยตรงนี้แหละคือเหตุแห่งทุกข์ เพราะความจริงเนี่ยนะมัน ล้วนแล้วแต่นะควบคุมไม่ได้ จะหวังให้มันถูกใจเราเนี่ย ไปทั้งหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ใน อำนาจของเรา แต่เป็นเพราะเราวางใจไม่ถูกนะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน นะจึงกลายเป็น สิ่งที่ สร้างความทุกข์ให้กับเรา แต่ก็อย่างที่บอกนะจริงๆมันไม่ได้ทำความทุกข์ให้กับเราแต่เป็นเพราะ ความคาดหวังของเราหรือการวางใจไม่ถูกต่างหาก งั้นถ้าเราวางใจถูกนะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าไม่ถูกใจ เพราะเราจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถูกต้องแล้ว นะ มันถูกต้องตามเหตุตามปัจจัยของมัน คือ เหตุปัจจัยมันถึงพร้อมมันก็เลยเกิดขึ้น แต่เป็นเพราะเราวางใจไม่ถูกเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจเรา พอไม่ถูกใจเป็นไงทุกข์เลย และชีวิตของเรานะถ้าเราวางใจไม่ถูกนะมันจะพบแต่สิ่งที่ไม่ถูกใจ ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นนะ แล้วก็จะบ่นโวยวายทำไมเจอแต่เรื่องที่ไม่ถูกใจ ปัญหาไม่อยู่ที่ข้างนอกปัญหาอยู่ที่ข้างในคือเราวางใจไม่ถูก พอเราวางใจถูกนะ ทุกอย่างมันก็ถูกต้องไปหมด อากาศน้ำก็ถูกต้องแล้ว ฝุ่นพิษในกรุงเทพมันก็ถูกต้องของมัน เพราะเหตุปัจจัยมันถึงพร้อมมันก็เกิดขึ้น มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้ ไม่ใช่ไม่แก้ไขนะเราก็แก้ไขเหมือนกันก็สร้างเหตุปัจจัยใหม่เพื่อทำให้ ไอ้ฝุ่นพิษมันลดน้อยถอยลง อันนี้เราก็ต้อง ทำกิจด้วยนะ ไม่ใช่ เอาแต่ทำจิตอย่างเดียว ทำจิตให้ถูกต้องก็สำคัญแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งการทำกิจคือแก้ไข เพื่อสร้างเหตุปัจจัย ให้มันเกิดสิ่งที่ ดีงามขึ้นมา แต่ถ้ามันยังแก้ไม่ได้ใจก็ไม่ทุกข์ เพราะรู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ถ้าลองกลับไปนะไปทำเป็นการบ้านนะพวกเราหลายคนก็จะกลับ ไปที่บ้านแล้วเนี่ย แทนที่จะ จดจ่อกับสิ่งที่ไม่ถูกใจลองกลับมาปรับใจของเราให้ถูกดู เมื่อเราวางใจให้ถูกแล้วเนี่ย